ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับประจำวันพุธที่ 17 เดือน 8 2565 นะครับวันนี้จะมีข่าวอะไรนะครับวันนี้สื่อเวียดนามจะตีข่าวบอลไทยว่าอะไรเดี๋ยวมาฟังกันครับ จากกรณีที่มาโน่โพกิ้งนะครับโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะบอกว่า ไทยเนี่ยก็ยังลำบากอยู่ดีที่จะไปบอลโลกนะฮะจากกรณีนี้นะครับที่มาโน่โพกิ้งออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะสื่อไทยรัฐออนไลน์นะครับได้นำเสนอข่าวของมาโน่โพกิ้งนะฮะมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยยอมรับว่าโอกาสสู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 ยังคงยากอยู่แม้จะเพิ่มโควต้าเป็น 8.5 ทีมสำหรับทวีปเอเชียรายการเอเชียนยังคงต้องจัดเต็มเหมือนเดิมนะฮะจากนั้นก็ยังมีอีกนะฮะวันที่ 14 สิงหาคม 2565 หลังจากที่ฟีฟ่าได้เปลี่ยนแปลงให้ฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายเพิ่มจำนวนเป็น 48 ชาติจากเดิมคือ 32 ชาติส่งผลโควต้าทีมจากชาติอาเซียนที่เพิ่มจาก 4.5 เป็น 8.5 ทีมตามลำดับทำให้การคัดฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชียรอบสุดท้ายก็จะเพิ่มจากเดิม 12 ทีมเป็น 18 ทีมตามลำดับการเพิ่มโควต้าทวีปเอเชียเป็นการเพิ่มโควต้าให้กับทีมจากอาเซียนเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามยังเป็นเรื่องยากอยู่เพราะถ้าเทียบอันดับโลกตอนนี้ทีมชาติไทยยังคงอยู่ห่างจากท็อป 9 ของเอเชียอยู่ไกลมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยกล่าวอย่างไรก็ตามการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายคือเป้าหมายของทุกทีมอยู่แล้วตอนนี้มีเวลาเตรียมทีม 4 ปีและสร้างทีมระดับเยาวชนอย่างเช่นนักเตะชาววัดหรือว่าสุภโชคสารชาติซึ่งยังมีเวลาอีกพอสมควรมาโน่ยังเปิดเผยอีกว่าสิ่งสำคัญคือต้องดูจากทัวร์นาเมนต์ใกล้ๆตัวทั้งอาเซียนคัพเอเชียนคัพรอบสุดท้ายในช่วงปีหน้าเพื่อดูว่าตอนนี้ทีมชาติไทยอยู่ในระดับไหนของเอเชียต้องมีสมาธิและต้องไม่มองไกลไปถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการรายงานข่าวนะครับของไทยรัฐออนไลน์นะครับก็ได้รายงานข่าวของมาโน่โพกิ้งนะครับหลังจากนั้นนะฮะก็มีประเด็นที่สื่อเวียดนามก็คือสื่อแดนติเก็บประเด็นนี้ไปเล่นข่าวในเวียดนามเดี๋ยวจะมี เรื่องนี้ว่ายังไงไปฟังกันครับ จากนั้นนะครับผมสื่อทางเวียดนามเนี่ยก็คือสื่อแดนติเนี่ยนะฮะก็เป็นสื่อที่จมูกไวนะครับคาบข่าวนะครับจากเมืองไทยก็มานำเสนออยู่ในเวียดนามนะฮะในประเด็นที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเขายังบอกว่านับได้ว่าเป็นคำตอบที่โค้ชมาโน่โพกิ้งมอบให้กับประธานสหพันธ์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ FAT ถึงนายสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่เคยชี้ว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องส่งกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดไปเล่นใน AFF Cup 2022 เน้นย้ำเฉพาะในทัวร์นาเมนต์เช่นรอบคัดเลือกโอลิมปิกและรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงประธาน FAT ซึ่งได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลแดนวัดทองมากมายเมื่อไม่นานมานี้เมื่อทีมเยาวชนไทยแพ้ให้กับทีมเยาวชนเวียดนามอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี 2565 ถึงชั่วโมงนี้ นะครับนี่ก็โอ้โห เขาก็ย้ำเลยบอกว่านี่เหรอที่ นายสมยศเนี่ยที่ จะมองไปถึงฟุตบอลโลกหรือไม่ก็โอลิมปิกเนี่ยแต่ว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งไม่เห็นด้วยนะฮะไม่เห็นด้วยที่จะมองไปถึงขนาดนั้นนะครับเขาก็ประมาณรายงานข่าวตามคำพูดของโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับและเขาก็ยังย้ำว่าโอ้โหสื่อ นายสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยยังได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับโดนด่าเละเทะนะครับยัง ชั่วโมงนี้ยังไม่ชนะเวียดนามเลยแล้วจะไปฟุตบอลโลกและโอลิมปิกได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับนี่ประเด็นแรกนะครับ ครับผมส่วนประเด็นที่2นะฮะสื่อแดนติยังรายงานข่าวของโค้ชมาโน่โพกิ้งไม่จบครับผมเขายังรายงานข่าวที่เกี่ยวกับโค้ชให้สัมภาษณ์ว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งแจ้งเหตุฟุตบอลเยาวชนไทยด้อยกว่าเวียดนาม กับข้อเท็จจริงที่เยาวชนไทยล้มเหลวในการเผชิญหน้ากับทีมเวียดนามซ้ำแล้วซ้ำเล่าโค้ชมาโน่โพกิ้งของทีมชาติไทยได้พูดแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาหลายปีแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันประเทศไทยไม่ประสบความสำเร็จใดๆในการแข่งขันด้านเยาวชน โดยเฉพาะทีมเยาวชนไทยแพ้ทีมเยาวชนเวียดนามอย่างต่อเนื่องในการแข่งขันระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะทีมชาติไทย U23 แพ้2แมตช์ให้กับทีม U23 เวียดนามในทัวร์นาเมนต์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ U23 รอบแบ่งกลุ่มและรอบชิงชนะเลิศและแพ้อีกนัดในซีเกมครั้งที่ 31 รอบชิงชนะเลิศทีมไทย U19 แพ้ทีมเวียดนามในนัดที่ 3 ของการแข่งขัน U19 เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยแพ้ในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขัน U19 ระดับนานาชาติที่เพิ่งจัดขึ้นที่บิงเยือง ทีมชาติไทย U16 ยังแพ้เวียดนาม U16 ในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขัน U16 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเผชิญหน้ากับความล้มเหลวดังกล่าวโค้ชมาโน่โพกิ้งทีมชาติไทยได้ออกมากล่าวในปี 2565 ฟุตบอลเยาวชนไทยในหลายระดับตั้งแต่ U16 U19 ถึง U23 ล่วงลงอย่างรวดเร็วและล้มเหลวในการแข่งขันสาเหตุเกิดจากสะพานผู้เล่นขาดการแข่งขันเยาวชนเพื่อฝึกซ้อมดังนั้นพวกเขาก็ไม่มีเงื่อนไขที่จะรักษาพัฒนาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ทีมเยาวชนไทยยังไม่มีแผนการเตรียมตัวสำหรับทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติเพียงแต่เร่งรวมทหารประมาณ1หรือ2สัปดาห์ก่อนการแข่งขันเท่านั้นนี่เป็นวิธีที่ไม่เพียงพออย่างมากที่จะทำโค้ชมาโน่โพกิ้งกล่าวเสริม นอกเหนือจากการขาดการแข่งขันในประเทศเพื่อรักษาความต่อเนื่องในการพัฒนาทีมชาติเยาวชนของไทยยังคงขาดการแข่งขันระดับนานาชาติด้วยตรงกันข้ามกับทีมเยาวชนของไทยทีมเยาวชนของเวียดนามประสบความสำเร็จมากมายตรงข้ามกับทีมเยาวชนของไทยทีมเยาวชนของเวียดนามประสบความสำเร็จมากกว่าต้องขอบคุณแผนการฝึกอบรมระดับนานาชาติเพิ่มเติมก่อนเข้าร่วมการแข่งขันระดับภูมิภาคและระดับทวีป สิ่งที่มาโน่โพกิ้งเล่าว่าโชคดีที่ระบบฟุตบอลไทยเริ่มกลับมาเต็มที่ไม่ใช่แค่แชมป์ระดับประเทศแต่ ยังได้ลีกเยาวชนกลับมาด้วยสิ่งนี้จะช่วยให้นักเตะเยาวชนไทยเล่นได้มากขึ้นในอนาคตอันใกล้หวังว่าปีหน้าฟุตบอลเยาวชนไทยจะกลับมาครองตำแหน่งอีกครั้ง ยังคงเป็นคำพูดของโค้ชสองสัญชาติเยอรมันและบราซิล และในชุดของความพ่ายแพ้ของทีมเยาวชนไทยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนายมาโน่โพกิ้งก็เป็นหนึ่งในคนแรกๆที่ได้เห็นโค้ชคนนี้แพ้ทีม U23 เวียดนามในนัดชิงชนะเลิศ 4 เกมครั้งที่ 31 ในเดือนพฤษภาคมปีนี้ที่ผ่านมาตอนที่เขาเป็นโค้ชชั่วคราวของ U23 ประเทศไทย ครับผมนั่นก็เป็นการ เก็บ การให้สัมภาษณ์ของโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับ ถึงเรื่องราวที่ เยาวชนไทยตอนนี้ด้อยลงนะครับสู้ เยาวชนเวียดนามไม่ได้เขาก็เอามารายงานในบ้านเขาเช่นเคยนะครับสำหรับสื่อของ เวียดนามนั่นก็คือสื่อเน็ตตินะครับผม ก็โอ้เรื่องราวของเวียดนามกับไทยก็กล่าวไม่หมดแล้วครับก็ต้อง รอเชียร์รอลุ้นกันไปนะครับปีต่อปีเกมต่อเกม ปีนี้ไม่ดีนะฮะสำหรับไทยปีหน้าอาจจะดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับ ขนาดเวียดนามก็ไม่ดีมาตั้งหลายปีก็ยังดีได้เลยนะครับถ้ามองในมุมบวกนะฮะวันนี้มีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับสื่อเวียดนามตีข่าวบอลไทยก็เป็นเรื่องราวของโค้ชมาโน่โพกิ้งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็ดังมาถึง เวียดนามกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ไปก่อนครับยอดยาวิลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามสวัสดีครับฝากเพจต่างๆในช่องยอดยาวิลีกไว้ด้วยนะครับ